สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่เกมไมน์คราฟนะ กับผมอาร์ม วันนี้ก็จะมาสอน ทำไอเทม อะไรไอเทมนะอ๋อซ่อนไอเทมนะ สิ่งแรกที่คุณต้องเตรียมคือเดี๋ยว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 เก็บของก่อน เอ้ยจะเก็บอันนี้ทำไมเรา สิ่งที่คุณต้องเตรียมนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บน้ำแข็งก่อน สิ่งที่คุณต้องเตรียมนั้นก็คือรั้วบล็อกอะไรก็ได้แต่ผมจะเอาบล็อกนี้แล้วก็ บล็อกเอ้ยไอเทมอะไรก็ได้ แล้วก็น้ำไม่เกี่ยวดิ น้ำไม่เกี่ยว โอเคน้ำไม่เกี่ยวนะโอเคแค่นี้ ให้คุณใช้บล็อก
ผัวเล่นเกมนู่นนะนี่ตูดมันอยู่นี่หัวมันอยู่นู่น
วางไว้แบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ดิหรือได้วะ อ๋อเข้าใจแล้ว ไม่ใช่
เฮ้ย
โอเค ต้องแบบนี้เลยนะ
ฮะ <laughs>
เดี๋ยวดูก่อน
ไม่ใช่ใบมันหรอวะ
โอ้ย วางผิด
ตัวออกกิ้งกือขาหน้าหางสองวัน ขาแดงเลย
อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวนะวางไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยวผมแค่นับบล็อกเฉยๆ โอเคนับบล็อกเฉยๆทีนี้ให้คุณทิ้งไอเทมลงไป พอคุณทิ้งแล้วนะให้วางบล็อก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้วางให้ทั่วเลยนะฮะวางให้ทั่วเลย มันจะไม่สามารถออกจากรั้วได้
เออมันร้อนก็นอนข้างนอกเลยเพราะเราเป่า
โอเค คนอื่นจะมาขโมยของเราก็ ทีนี้ ให้คุณเลยนะฮะไอ้เหี้ย อ่ะทำแบบนี้แล้ววาง ไอเทมไว้ตรงนี้เดี๋ยวไม่ได้ดิ อ่า ทำเหมือนเดิมแหละ เชื่อผมทำแบบนี้เลย เฮ้ย ไอ้รั้วข้างนอกนี่อย่าไปสนใจ เราจะลืมมันแล้ว วางบล็อก สมมติมีคนมา เออ รั้วแบบนี้แหละ สองชั้น เออดี ถ้ารั้วหนึ่งชั้นแบบนี้ ดูนะ เดี๋ยวมาดูกัน รั้วหนึ่งชั้นแบบนี้ ไอ้เชี่ย ไม่ใช่ โอเค รั้วหนึ่งชั้นแบบนี้ ทิ้งไอเทมลงไปนะ โอเค แบบนี้ อ่า หนึ่งชั้น เดินวน อ่า เราก็สามารถเก็บรั้วได้ แต่อันนี้เดินวนเท่าไหร่ก็เก็บ ไม่สามารถเก็บรั้วได้นะ เอ้ย เก็บ เก็บไอเทมได้ <laughs> กูพูดไอเทมเป็นรั้วเลย สมมุติเป็นเรา เราก็จะแบบ สมมุติเรามีบล็อกใช่ สมมุติเราเล่นในโหมด Survival ก็จะไม่มีใครสามารถกด โอเค โอเค จะไม่ได้นะฮะ ขุดจุ๊บ เราก็จะได้ไอเทมของเราคืนมา ดีแล้ว ก็จะไม่มีใครขโมยของได้ นี่คือคิดเองเลยนะ โอเค คิดเองเลย ไม่มีใครแบบ สามารถนำไปสอนต่อได้นะฮะ วางบล็อก เดี๋ยว วางเซ กระโดดระวัง โอเค โหมด survival โอ้ย โอ้เพชรจะติดอีกแล้ว โอ้ย เป็นไรไม่รู้นะ ไม่ครับ ไม่ครับกู โอเค สมมติเรามี pickaxe ขุดเลย แต่แนะนำนะฮะ ให้ใช้เป็นบล็อก บล็อกที่ขุดง่ายที่สุดนั่นก็คือ บล็อกดิน <laughs> อย่าวางเป็นบล็อก ที เอ็น ที นะ ที เอ็น ที ก็ขุดง่ายอยู่ ที เอ็น ที นี่ขุดง่ายอยู่ แต่ว่าเพื่อนแม่งโมโหแม่งระเบิดเลย ทีนี้จะออกรั้วไงก็ขุดดิครับ อย่างโง่ ไม่ต้องขุดหรอกครับ อ่าสมมติ คุณไม่อยากจะขุด ไอเชี่ยน มือผมไม่ได้รัวนะ แต่เพียงแค่ว่า พอผมขุด เนี่ยแม่งขุดสองทีเลย โอเคอะถ้าคุณอยากออกคุณก็อึ๊บ แล้วคุณก็เดินออกได้นะฮะ หรือคุณยังไม่ออก ก็ทุบแล้วเก็บไอเทมของคุณ แล้วก็คุณจะเก็บอะไรต่อก็วางแบบนี้นะ โอเค แบบนี้ ก็จะไม่มีโจรขโมยเราได้นะ โจร โจร กูคือโจร กูจะมาขโมย เฮ้ยเจ้าของมันอยู่ไหนกันเนี่ยฮะ ของหายากหาเย็นบ้านมึงจนหรือไงฮะ สามารถทิ้งไอเทมหลายๆอันได้ เดี๋ยวขอลองก่อน ได้จริงเปล่าหลายๆอ่ะ อีกแหละ บล็อกดิน อ่า เอมเมอรัล เอมเมอรัล โอเค ทอง เหล็ก ทิ้งสิ่งที่มีค่าไป ทิ้งทองไว้ด้วย นั่นคือสิ่งที่มีค่า ปึ๊บ อ่าฮะ โจรมาแบบหิวโหยน้ำลายไหลย้อย เฮ้ย กูจำได้ว่ามึงรวยนี่หว่า โจรมาแบบน้ำลายไหลย้อยอ่ะ กูจะมาขโมยเพชร กูจะมาขโมยเอมเมอรัลด์ กูจะมาขโมยเหล็ก กูจะมาขโมยทองมึง แม่งวนอย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะ ไม่เจอหรอก สมมติไปดูในกล่อง เฮ้ย กล่องมึง กล่องมึงมีอะไรวะ ไม่มี ไม่มีเพชร ไม่มีเอมเมอรัลด์ บ้านมึงจนจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าจนกว่ากูอีก ไม่ มึงอะจนกว่าบ้านกู พอโจรไปแล้วนะ สามารถทำแบบนี้ แล้วก็ขุด อ่า จะได้ไอเทมขึ้นมา สอนแค่นี้ละ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบมากก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ถ้าชอบโคตรๆ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ทั้งกดไลค์นะ โอเค เออ อย่าลืมกดแชร์ด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ ถ้าชอบมากก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ถ้าชอบมาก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 ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หมดเลยนะฮะ โอเคฮะ คอมเมนต์บอกได้เลยนะ ว่าใช้ได้ในชีวิตประจำวันหรือเปล่า ในคอมก็อาจจะทำได้นะ แต่ในคอมทำไม่ได้หรอก เพราะว่ามันจะเด้งขึ้นมาแน่นอนนะ ในคอมทำไม่ได้นะ เตือนเอาไว้ก่อน ในคอมน่าจะทำไม่ได้ แต่ก็ไปลองทำดูเลยนะฮะ โจรแม่งก็ขุดอยู่นั่นอ่ะ เฮ้ย สมบัติมึงอยู่ใต้ดินเปล่าวะ นี่คือห้องทดลองนะ โอเค โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกัน